นะตอนนี้มีหนึ่งสายมารออยู่ชื่อว่า คุณพึ่งนะพึ่งตอนนี้อายุ30ปีครับบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์ด้วยเรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่บ้านฮะแถวแถวย่านมีนบุรีเมื่อสักประมาณ10ปีที่ผ่านมาตั้งชื่อเรื่องนี้มาว่าเสือเก่าไม่รู้ว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรนะครับเพราะนั้นไปฟังจากปากคุณพึ่งดีกว่าสวัสดีครับพึ่ง
สวัสดีค่ะพี่นัท
พี่นัทนะครับเสียงดังฟังชัดแจ๋วแหววเลย
ค่ะ
ตอนนี้พึ่งฟังอยู่แถวไหนครับ
ค่ะ ฟังอยู่แถวมินบุรีค่ะที่บ้านค่ะ
ที่บ้านเลยสัญญาณการรับฟังเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ชัดเจนค่ะ
ชัดเจนนะอยู่กับใครเอ่ย
อยู่คนเดียวค่ะ
อยู่คนเดียวนะฮะเรื่องที่จะเล่าเนี่ยเราอยู่ในเหตุการณ์ถูกไหม
อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
แล้วก็เกิดขึ้นที่บ้านแถวย่านมีนบุรีคือบ้านหลังนี้ป่ะครับ
ใช่ค่ะบ้านหลังนี้ค่ะ
หลังนี้เลยแต่ว่าย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีที่ผ่านมา
หลังนี้เลยค่ะ ใช่ค่ะ
นะชื่อเรื่องเนี่ยพี่พูดตรงๆนะพี่เดาไม่ถูกว่าจะออกมาแบบไหนนะตั้งชื่อเรื่องว่าเสือเก่าเพราะฉะนั้นฮะพึ่งพร้อมไหม
ค่ะ พร้อมแอบตื่นเต้นนะคะพี่นัท
ไม่ต้องแอบตื่นเต้นเล่ากับพี่สบายๆเลยนะฮะเหมือนเล่าให้พี่ให้เพื่อนให้น้องฟังแล้วกันเนาะ
ค่ะ
โอเค
อ่ะ
ดังนั้นพึ่งถ่ายทอดให้พี่นัทฟังหน่อยครับถ่ายทอดให้แฟนรายการ The Shock ได้ฟังหน่อยครับทำไมถึงตั้งชื่อเรื่องว่าเสือเก่าครับ
ค่ะ ต้องขอออกตัวก่อนเลยนะคะว่าเรื่องเนี้ยคือเรื่องที่บ้านพึ่งประสบจริงๆ
ครับ
คือพึ่งอะค่ะ status ของบ้านพึ่งคือแบบ ยังไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอัน
อืม
ซึ่ง พึ่งอะคุณพ่อคุณแม่พึ่งอะ ก็เลย ไปจะดูบ้าน
อ่า
อ่ะฮะก็ไปเจอบ้านหลังนี้ซึ่งเป็นหมู่บ้านใหญ่
ครับ
แต่ว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านหลังริมสุดซึ่งใหญ่มาก
อืม
อ่าฮะแล้วไม่มีคนกู้ผ่าน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือแบบคนที่แบบน่าจะผ่านค่ะพี่นัท
อ๋อแต่ไม่ผ่าน
อ่าฮะแต่ไม่ผ่านค่ะพี่
ถูกไหมอืม
ใช่แต่ไม่ผ่าน คือบ้านพึ่งอ่ะเอาแบบ status ไม่ผ่านไม่น่าจะผ่านแต่ผ่าน
ครับ
พอคุณแม่คุณพ่อก็พาพึ่งไปดูบ้านวันแรกที่พึ่งเหยียบเข้าบ้านคือบ้านเขายังคือก็ต้องมีการ
อืม
renovate เพิ่ม
ครับ
อือฮึ เดินเข้าไป เพิ่งแตะบ้านปุ๊บเพิ่งบอกว่าบ้านหลังนี้นะ ต้องมีศาลพระภูมิบ้านแรงมาก แล้วเพิ่งขอกลับบ้าน
ทำไม เราถึงรู้สึกอย่างนั้นนะครับ
มันมีความรู้สึกกดดันมากค่ะพี่นัท
อ๋อ
บอกไม่ถูกขนลุกตั้งแต่เหยียบแตะพื้นบ้านเข้าไปแล้วเราไม่เดินเข้าไปดูในบ้าน
ครับ
ใช่ค่ะ หนูก็เลยขอกลับคอนโดซึ่งคอนโดก็อยู่เลยมาไกลไกลนิดนึง
อืม ครับ
อ่ะฮะ แล้วระหว่างที่ renovate บ้านแม่เขากับพ่อก็จะเข้าไปอยู่ก่อน
อืม
อือฮึแม่ก็บอกเออเนี่ยทำไมไม่ไปอยู่บ้านเรา อยู่บ้านเราสิ
ครับ
หนูบอกหนูไม่ไป
อืม
ทะเลาะกันมากเลยพี่นัทหนูยังไงหนูก็ไม่ไป
อ๋อ
อือฮึ จนแม่ร้องไห้ก็เลยต้องไป
ครับ
ซึ่งระหว่างนั้นก็จะมีเหตุการณ์คือคุณนาพึ่งขอเท้าความไปถึงคุณนาก่อนนะคะ
อืม
ดวงตก แม่ก็เลยพาไปหาร่างทรง
ครับ
ก็เชิญวิญญาณดวงนั้นเข้าว่าทำไมถึงมาทำอย่างนี้เขาบอกว่าเขา ประมาณว่าเขาอยากดูแลแต่คือผีกับคนดูแลไม่ได้ก็เลยทำพิธีเชิญวิญญาณขึ้นสวรรค์
เดี๋ยวนะหมายความว่าไปดูร่างทรงก็บอกว่า
ใช่
วิญญาณอยู่ที่บ้านเนี้ยเขาเป็นผีแต่
อัน บ้าน คุณน้าบ้านคุณน้าค่ะบ้านคุณน้า
อ่าบ้านคุณน้าบอกว่าเขาอยากดูแลซึ่งผีเนี่ยดูแลไม่ได้อืม
เขาอยากดูแล ใช่อ่ะฮะแล้วอยู่ดีๆแม่พึ่งก็ขึ้นเลยว่ากูอยากจะขออนุญาตนะคะ
ครับ เออเออเออ
ขออนุญาตนะคะ
ครับ
กูอยากจะรู้นะมึงอ่ะหมอผีจริงหมอผีปลอมวะ
อ้าว
ใช่อยู่ดีๆแม่เพิ่งขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะพี่นัท แล้วตาใช่
เหรอ
แล้วตาคือแบบตาเจ้าเล่ห์มากคือปกติบ้านพึ่งคือพึ่งกับแม่คือจะเป็นคนตาดุ
ครับ
แต่อันเนี้ยมันเป็นตาที่แบบเจ้าเล่ห์กุ้มกิ่มมากเลยค่ะพี่นัท
อ๋อ
เขาก็เลย ใช่เขาก็เลยหันมาถามว่าแล้วเธอเป็นใคร
อืม
เขาก็เลยบอกว่า กูอ่ะเป็นเสือจอมขมังเวท กูอยู่ กูชอบอีนี่มาตั้งนานแล้วเขาหมายถึงแม่คุณแม่พึ่ง
อ่า
เขาบอกว่า กูอยากจะรู้นักมึงแน่แค่ไหน
เออเออ
เขาก็พูดคำนี้ต่อ
เออ
แล้วเขาก็เลยซักประวัติก็เลยถามว่าเขาอะ อยู่ตรงเขาอะตายบริเวณบ้านหลังนั้นซึ่งบ้านหลังนั้นอะเป็นชุมโจรเก่าซึ่ง 300กว่าปีก่อนนะหน้านั้นคือในจากปากคำที่สื่อจากคุณแม่นะคะ
ครับ อืม ฮะ ครับ
แล้วเขาจะเอาอะไร
เออ
เขาก็บอกว่าตอนนี้กูอยากกินเหล้าขาว
ครับ
กูอยากกิน เหล้าคือก็แม่พึ่งคือไม่สูบบุหรี่ไม่ทานเหล้า
อ๋อ
ไม่เป็นไม่แตะเลยไม่ชอบด้วย
ครับ
พี่นาเชื่อไหมพี่ แก้วยาวๆอ่ะ เหมือนเวลาเราไป ทานร้านเหล้าอะค่ะ
อืม
มีแต่เหล้าขาวซัดทีเดียวหมดเลยอะพี่นัท
เหรอโอ้โห
ใช่
อื
ใช่พี่แล้วบุหรี่ซิก้านะพี่ไม่ใช่บุหรี่นะซิก้านะตรงนั้นนะเขามีอยู่เขาเอามาจุด
มอืมอืม
แล้วก็แม่เพิ่งดูดบุหรี่ไม่เป็นเลย
ครับ
พ่นออกมาแบบโอ้โหยาวมากเลยแล้วเขาก็ทำท่าแบบ เจ้าเล่ห์กุ้มกิ่มอะค่ะพี่นัท
อืมอืม
แล้วเขาก็บอกว่ากูอะชอบอีนี่มานานแล้วพอกูเห็นอีนี่เข้าบ้านมานะกูยิ้มเลยกูเก็บบ้านหลังเนี้ยไว้ให้อีนี่คนเดียว
เหรอเขาพูดงี้เลยเหรอฮะ
เขาพูดอย่างนี้ค่ะพี่
เออเออ
คือเล่าให้ใครก็ไม่มีใครเชื่อนะคะแต่หนูว่าบันทึกวิดีโอไว้แต่ก็มีเหตุให้ต้องลบเพราะว่า
เออ ครับ
ก็เดี๋ยวจะเล่าต่อไป
อ่าโอเค
ก็คือ เขาก็หันมาทางหนูเขาบอกกูเกลียดมึงนะมึงอ่ะชอบเถียงพ่อเถียงแม่
อืม
มึงอ่ะชอบเถียงมัน ทีนี้เขาก็บอกกูจะเอามันไปอยู่ด้วย
ครับ
หมอผีเขาก็เลยวันนั้นหมอผีเขาก็เลยตัดบท ก็เลย ให้ก็คือเขาทำยังไงก็ไม่รู้เขาก็ออกไป
อ๋อ
แล้วก็เราทางบ้านเราก็มาคุยกันว่าเราจะทำยังไงกับเรื่องนี้ดี ก็เลยเขาก็เลยแนะนำว่าก็เดี๋ยวจะส่งวิญญาณเหมือนของคุณน้า
ครับ
ค่ะ เพราะว่าเขาไม่ยอมออกคือเขาไม่ยอมออกเลย
อืม
ก็จะทำจะสวดส่งวิญญาณของเหมือนคุณน้า แล้วทีเนี้ย ก็จะเจาะสะดือบ้านแล้วก็ตัดขาดเหมือนว่าไม่ให้ คนไม่ให้ทำกันได้
หมายความว่าทำพิธีเจาะสะดือบ้านตรงใจกลางบ้านถูกไหม
อันนี้ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพื่อให้ดวงวิญญาณเสือนั้นเนี่ยตัดขาดจากบ้านหลังนี้
ใช่ค่ะ
อืมอืม
แล้วก็พอถึงวันที่พิธีก็จะมีพิธีของเขา
ครับ
อ่ะฮะ การแต่งตัวที่หนูเตรียมมาให้เขาอ่ะคุณแม่หนูไม่เคยพี่คุณแม่หนูไม่เคยแต่งแต่เขาแต่งเป็นเขาพับเขาทำทุกอย่างสวยมาก
อ๋อ
คือคุณแม่เป็นคือเขาพอเขาเชิญลงปุ๊บเขาจะทำเองหมดเลย
ครับ
ใช่เขาก็บอกว่า กูไม่ยอมไปหรอกยังไงกูก็ไม่ยอมไป
อืม
กูจะเอาเรื่องมึงเขาพูดกับหนู
ครับ
ใช่เขาพูดกับหนูแล้วเขาบอกว่า เขายังไงเขาก็ไม่ยอมไปอ่ะพี่นัท
อ๋อ
หมอผีก็ทำพิธีเขาก็แกล้งสลบ อ่ะสาดน้ำมนต์แล้วเขาก็สลบ นะพี่นัท
ครับ
สลบหนูก็เห็นนะอ่ะ
ครับ
ทาง น้าชายหนูก็เอาคุณแม่มาไว้ที่บ้านเพราะว่าเขาห้ามเอาเข้าบ้านห้ามเอาแม่หนูเข้าบ้าน
อืม ครับ
ก็เอาแม่หนูอะ มาไว้ที่บ้านน้าก็คือเอามาวางไว้ก็คือเปียกไปด้วยน้ำมนต์นะคะก็เอามาวางไว้ที่บ้านน้าก็มาไว้ที่บ้านน้าหน้าบ้าน
อืม ครับ อืม พึ่งเดี๋ยวนะพึ่งแป๊บหนึ่งนะ
ซึ่งหน้าบ้านก็จะ ค่ะ
พึ่งตื่นเต้นใช่ไหม
ใช่ใช่เริ่มตื่นเต้น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเรื่องพึ่งน่าสนใจมากเพราะนั้นไม่ต้องตื่นเต้นค่อยๆเล่าให้พี่ฟังให้แฟนรายการฟัง
ก็ ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคเชิญ
ก็เอามาไว้ที่บ้านคุณน้าหน้าบ้านก็จะเป็นลูกกรงก็จะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ติดกัน
อืม ครับ
คุณพ่อกับทางหมอผีก็จะไป จะมาทางทำพิธีที่บ้านพึ่ง
อืม
อ่ะฮะระหว่างนั้น คุณแม่ก็ฟื้นขึ้นมาไงล่ะยิ้มนะพี่นัท
คือยังไงนะ
ใช้คำว่าสยะยิ้ม
เออ
ฟื้นขึ้นมาแล้วก็บอกว่าไงล่ะกูหลอกมันสำเร็จอีหมอโง่เขาพูดกับหนูอย่างนี้ใช่ซึ่งมีหนูมีน้องชายซึ่งยังเล็กอยู่ก็ประมาณ10
เอ้า เออ ครับ
ขวบ2 คนแล้วก็น้อง ที่เป็นเด็กอยู่อีกคนหนึ่ง
อืม
กูอ่ะจะเอาแม่มันไปกูรักมันมานานแล้วกูฉุดมันมาจากหัวมันเขาพูดกับหนูอย่างนี้
ครับ
ใช่ค่ะแล้วเขาก็บอกว่า กูอ่ะไม่ยอมปล่อยหรอกหนูก็เลยบอกว่าณตอนนั้นคือหนูไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
อืม
หนูก็ถือว่าหนูตัวหนูก็มีของดีอยู่ทางบ้านหนูก็มีของดีอยู่
อ๋อ
หนูก็เลยบอกว่า มึงกูไม่ให้ไป ก็พูดอย่างนี้แล้วก็ถลึงตาใส่เขาพี่สู้เขาคือเราไม่รู้เราจะทำยังไงแล้วถึงสู้เขา
ครับ เออเออจากความกลัวกลายเป็นความกล้าแล้ว
ใช่ค่ะพี่
อืม
คือแบบ ไม่ได้แล้วแม่มึงรู้ไหมกูเป็นใคร หนูก็แซงอย่างนี้เลยหนูแต่ตอนนั้นหนูเชิญ
อ๋อ
เขาหนูเชิญ สิ่งที่หนูนับถือช่วยมาปกป้องแม่หนูด้วย
อืม
คือหนูบอกเลยหนูไม่ได้เป็นร่างทรงหนูไม่ได้มีอะไรเลยนะพี่แต่หนูคือแค่นับถือ
ครับครับ อ่า
เขาก็พูดอย่างนี้แล้วเขาก็บอกโอ๊ยกูปวดหัวกูปวดหัวมันเอาค้อนทุบหัวกูมันเอาค้อนทุบหัวกูตรงนี้แล้วเขาก็จะพูดอย่างนี้อย่างเดียวเลยพี่
อืม
พูดวนๆไปจนหนูแบบเฮ้ยหนูไม่ไหวแล้วหนูเลยโทรหาพ่อพ่อก็เลยมารับแล้วก็เอาไปบ้านหมอคนนั้น
ครับ
ก็ราดน้ำมนต์เขาก็ไม่ยอม
อ่า
จนเขาทำวิธีหนึ่งอ่ะเขาถึงออกแต่หนูพูดไม่ได้ว่าวิธีไหน
อ่าอ๋อ
มันไม่ดี
อ่าโอเคนะถ้าพูดไม่ได้ไม่เป็นไรแล้วหลังจากนั้นยังไงครับ
พูดไม่ได้ ก็พาไปรดน้ำมนต์7 วันก็ไม่ออก
อ่า
จนมีคนแบบคนเขาเริ่มมาพูดว่าเนี่ยถ้าให้สิงนานกว่านี้จะกัดกินข้างในนะอย่างงู้นอย่างนี้
ครับ
พ่อหนูก็เลยบอกว่า พอเขาเข้า พ่อหนูก็เลยบอกว่า กูไม่ไหวแล้วนะ เดี๋ยวกูจะเอามึงไปถ่วงน้ำกูจะให้หลวงพ่อวัดพระศรี
อืม
จับมึงถ่วงน้ำ
อ่า
ใช่ค่ะพี่
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าโอ๊ยกูกลัวแล้วกูกลัวแล้วกูไปก็ได้ แต่พ่อหนูก็ไม่หยุดมาพี่คือเราไม่เชื่อเขาอะ
อืมอืมอืม
เราไม่เชื่อเขาก็เลยเอาไป
ฮะ
วัดพระศรีคือสภาพแม่หนูตอนนั้นคือแบบไม่ใช่คนแล้วอะ
อืม
เอาไป
ครับ
หลวงพ่อวัดพระศรีก็ให้ท่านแบบทำพิธีแล้วก็รดน้ำมนต์ ก็กลับมาเป็นปกติ
อ่า
แต่สิ่งที่เขาอาฆาตหนูไว้อะ มันตามหนูจริงๆ
ตามหมายความว่าตามเรามาจนถึงทุกวันนี้
ไม่ค่ะ คือ เขาตามในช่วงระยะเวลา7 วัน7 วัน
อ่ะยกตัวอย่างเช่นตามยังไงครับ
วันนั้น คือจะมีคนเหมือนแบบ มีคนตามตลอดเวลาพี่
เรารู้สึกว่ามีคนตามถูกไหม
ไปไหนก็ ใช่ใช่ใช่ค่ะพี่เหมือนมีคนจ้องมองเราจากข้างนอกตลอดเวลา
อ่า ครับครับ
ซึ่งหนูบอกเลยหนูเป็นคนเชื่อเรื่องผี เพราะว่าฟังพี่ป๋องมาคุณแม่ก็เล่าให้ฟัง
อืม ครับ
แต่หนูไม่กลัวเพราะว่าหนูถือว่าหนูไม่ได้ทำอะไรให้เขา
อ่า
อือฮึ
อ่าฮะแล้วก็พอหลังจาก 7 วันนั้นก็ไม่เจออะไรอีกถูกไหม
แล้ว หนูคือคุณแม่อะ เขาบอกว่าเอาวิดีโอมาเปิดหน่อย
อ่าอ่า
ตัวหนูรู้ว่ามันต้องเป็นสื่อแน่ๆเลยหนูก็ไม่ยอม
ครับ
แต่ด้วยความที่แบบคุณแม่เขาคะยั้นคะยอก็เลยเปิดมาตอนนั้นมีประมาณ5
อืม
คนอยู่ คนอื่น5 คนดูหนูก็ คิดในใจจะเป็นอะไรไหมเนาะจะเป็นอะไรไหมเนาะ
อ่าอ่า
ซึ่งปกติอ่ะคือน้องชายหนูกับหนูจะอยู่คนละห้องจะไม่มายุ่งย่ามกัน
ครับ ครับ
แล้ววันนั้นเขาเข้าไปนอนห้องหนูแล้วเกิดเหตุแบบ
อ่า
ทำให้สิ่งที่หนูรักที่สุดต้องเสียไปพี่
คือ
คือแบบสัตว์เลี้ยงน้องชายนอนทับสัตว์เลี้ยงหนูแบบตาย
อ่า อ่าแล้วได้เปิดวิดีโอให้แม่ดูไหมครับ
เปิดค่ะ
แล้วเป็นยังไงไหม
แม่คุณแม่ไม่เป็นอะไร
อ่า
คุณแม่ไม่เป็นอะไรเลยคุณแม่ไม่เป็นอะไรค่ะ
อ่า ครับนะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตรงนั้นน่าจะเป็น เสือเก่าที่เคยเสียชีวิตณบริเวณที่ตรงนั้นแล้วก็พอตอนโอเคเสือเหมือนกับพี่ใช้คำว่าวิญญาณนี้ละกันที่มาสิงร่างแม่เราเนี่ยพอออกไปแล้วเนี่ยเราได้มาถามแม่ไหมฮะว่าแม่รู้สึกยังไงบ้างในขณะเวลานั้นนะคะ
เสือเก่า ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ แม่เขาบอกว่าเหมือนมีผู้ชายมานอนทับแม่ตลอดเวลาเลย
อืม
เหมือนมีร่างดำๆมานอนทับแม่เหมือนมีจะมาสมสู่กับแม่ตลอดเวลาเลย
อืมเพราะว่าเสือ
ทุกครั้งที่แม่นอน
เพราะว่าเสือ วิญญาณที่มาเข้าเนี่ยเขาบอกว่าชอบแม่เรามาตั้งนานแล้วแสดงว่าเมื่อภพภูมิก่อนหน้านี้ถูกไหมฮะแล้วก็วันนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เวลานี้ณขณะนั้นมาเจอกันพอดีก็เลยตามเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ใช่ค่ะตาม
เออแต่โชคดีที่พระท่านเนี่ยก็ทำให้วิญญาณเนี้ยหายไปได้ ออกไปได้
ใช่ค่ะ
นะฮะพี่มาขนลุกตรงที่อยู่ดีๆเนี่ยแม่เราก็บอกว่าเออกูอยากจะรู้ว่ามึงหมอผีจริงหรือหมอผีปลอมโอ้โห
ใช่ค่ะ ใช่พี่
พี่เข้าใจอารมณ์นั้นนะในถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นแล้วก็เรารู้ว่าแม่เราเป็นคนบุคลิกยังไงอะไรยังไงแล้วอยู่ดีมาพูดคำเนี้ยเฮ้ย
ใช่ค่ะ
เราก็เป็นเราก็ห่วงแม่นะ
หนูอึ้งนะพี่หนูอึ้ง
เออ พี่เข้าใจตรงที่เราตาขวางใส่เขาแล้วก็เหมือนกับประมาณอยากจะสู้กับเขาเพราะว่าคนนั้นน่ะคือแม่เราแล้ว
ใช่คนนั้นคือแม่เรา
ไอ้วิญญาณที่เข้ามาสิงคือใคร
คือหนูลืมเล่าให้ฟังว่าเขาบอกว่ามึงดูแลแม่มึงให้ดีนะ
อืม อืม
เพราะว่าแม่มึงอ่ะไม่สบาย
อ่า
ใช่ค่ะแล้วแม่หนูก็จริงๆ
ครับ อ๋อ
ไม่สบายจริงๆไม่สบายแบบคือแม่หนูพอไปตรวจพบเป็นมะเร็ง
อ๋อ ครับ
ระยะที่2
อ๋อ
แต่ก็ ตัดก็คือรักษาทัน
อ๋อโอเค
ก็เอาคำเขาว่ามาคิดแล้วก็พาแม่ไปโรงพยาบาล
อืม ครับนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะพึ่งนะ
ค่ะได้ค่ะจริงๆ
ตั้งชื่อเรื่องว่าเสือเก่า
จริงๆหนูไม่กล้าเล่านะพี่นัทเพราะว่าหนูแบบ
ทำไม
มันเหมือนแบบมันเหมือนหนังมันเหมือนหนูแบบแต่งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่คือสิ่งที่หนูเล่าคือหนูประสบมาจริงๆ
อืมพี่เชื่อพี่เชื่อ
แล้วหนู
พี่เชื่อครับเพราะว่า เออ เรานึกถึงเหตุการณ์นี้ได้พี่ไม่สามารถจะระบุเจาะจงว่าใครเล่าจริงหรือเล่าไม่จริงเพราะว่าพี่ในส่วนตัวพี่ก็ไม่เคยเห็นผีแบบจังๆขนาดนี้ก็เลยไม่กล้าฟันธงว่าอันนี้คือใช่อันนี้คือไม่ใช่อืมอืม
หนู หนูไม่เคยนะคะพี่ แต่หนูว่าคือเคยเห็นคุณยายโดนผีเข้ามาตั้งแต่เล็ก
อ๋อ
ตั้งแต่เล็กเลยผีแบบองค์ที่เป็นยักษ์เข้าหนูก็เคยเห็นเพราะว่าคุณยายหนูเป็นคนจิตอ่อนมาก
อ๋อ อ๋องั้นเอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวมาเล่ากันใหม่เนาะ
ได้ค่ะ
ได้ครับพึ่ง
ขอบคุณมากค่ะขออนุญาตขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะถ้าเพิ่งเล่าไวพอดีตื่นเต้นค่ะ
ขอบคุณขอบคุณเช่นกันนะ เข้าใจเข้าใจอารมณ์ว่าคนเพิ่งเคยโทรมาเล่าป่ะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยอันนี้ครั้งแรกถูกไหม
ครั้งแรกค่ะ
โอ้ครั้งแรกก็โอเคแล้วนะเดี๋ยวไว้ครั้งต่อไปน่าจะ smooth ขึ้นกว่านี้
<laughs>
นี่เป็นไงใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณพึ่งมากๆครับครับสวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณพี่นัทด้วยค่ะ
ครับผมเข้าใจอารมณ์น้องเขานะฮะว่าความรู้สึกแรกที่เข้าไปที่บ้านหลังนี้เนี่ยรู้สึกอึดอัดรู้สึกเหมือนมีมวลอะไรสักอย่างอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยผมเป็นเหมือนกันครับ วันที่ผมไปซื้อคอนโดอยู่ที่อ่อนนุชนะครับแล้วก็มีคนมาทักว่าก็มีคนมาทักว่าก็มี